โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF นะครับมาแล้วครับมาแล้ววันนี้อยู่กับเกม Garena Free Fire อีกเช่นเดิมอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆหรือว่าผม stream นะครับโอเคเนาะหลังจากเราห่างหายการ stream ไปนานนะครับผมไม่ได้ stream ประมาณ 1 อาทิตย์หรือว่า 10 วันนะครับก็เดี๋ยวไม่นานผมกลับมาแน่นอนนะครับผมกลับมา stream แน่นอนแต่วันนี้นะครับกิจกรรมของ Free Fire ที่เข้ามาใหม่นะครับมีเยอะมากนะครับเข้ามาแทบทุกวันเติมเพชรแทบไม่ทันนะครับกิจกรรมแรกนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรม Top Up 9.9 รับปรมาจารย์ทิกนะครับคู่หูตัวใหม่นะครับก็คือเราเติมเพชรครบเรารับคู่หูตัวใหม่ แล้วก็ skill คู่หูนะครับก็เป็น skill ของเสือนะครับซึ่ง skill นี้นะครับหรือว่าตัวละครนี้ตัวละครสัตว์เลี้ยงของตัวนี้ก็จะดีมากๆนะครับก็เราเติม 99 เพชรเราจะได้ตัวละครสัตว์เลี้ยงนะครับเราเติมครบ 199 เพชรเราจะได้ skill เราเติมครบ 299 เราก็จะได้ skill อีกนะครับก็ถ้าใครอยากได้แค่ตัวละครก็เติมแค่ 99 เพชรเท่านั้นนะครับกิจกรรมนี้จะมาในวันที่ 9 เดือน 9 หาวันที่ 12 เดือน 9 ใช้เวลาในการมาแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่เติมรีบเติมนะครับโอเคเราไปเติมมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับเราก็สามารถกดรับได้เลยนะครับกดรับทั้ง 3 อันได้เลยนะครับพอกดรับเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะส่งเข้า ID เราเลยนะครับ ID ของเราเราก็ไปกดเข้าไปตรงคู่หูนะครับกดเข้ามาตรงคู่หูก็จะเห็นเลยนะครับเข้ามาครั้งแรกเขาให้เปลี่ยนชื่อฟรีนะครับ1ครั้งเราจะตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงตัวนี้ว่า The Cop นะครับThe Cop สุดหล่อได้ป่าวะ The Cop สุดหล่อไม่ได้ครับมันยาวเกินไปเอาแค่ The Cop ก็พอแล้วนะครับพอเราตั้ง The Cop ไปแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับตั้งฟรีนะครับแล้วก็เวลของตัวนี้นะครับมีสูงสุดถึงเวล7ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะอัพให้เต็มเวลเลยนะครับเราอัพไปเรามี อาหารเยอะอยู่นะครับเราจะอัพจนให้มันเต็มเวล7ได้ป่ะพอเปล่าวะน่าจะไม่พออ่ะ อ๋อได้แค่เวล6นะครับเวล6มันก็เยอะอยู่นะ ซึ่งถ้าเวล7นะครับ skill ของตัวนี้นะครับก็ลดระยะเวลา skill mark เป้าหมายของศัตรูนะครับ 50% นะครับแต่ถ้าเราเวลตันนะครับเราจะลดตั้ง 50% เลยนะครับก็คือสมมติว่าเราไปเล่นอย่างเนี้ยเราโดนยิงแล้วโมโคของฝ่ายศัตรูอย่างเนี้ยเปิดจุดของเราอย่างเนี้ย เราก็จะลดครึ่งหนึ่งสมมติว่าโมโคเปิดจุด3วินะครับเราก็จะลดแค่ 1.5 วิเท่านั้นนะครับ skill นี้มันดีนะครับแต่ของเราเวล6ก็ลด 40% ก็ห่างแค่ 10% เองนะครับ แล้วก็อัพ แล้วก็ skill ที่เราเติมครบ 299 นะครับเป็น skill ตัวนี้นะครับเป็นลายไฟโคตรเท่เราสวมใส่ทันทีเย้คู่กันแบบนี้โคตรสวยเลยครับคนดู โอ้โห แบบของฟรีอะครับไม่ต้องเสียเพชรอะครับแค่เติม 299 ก็ได้แล้วอะครับใครที่อยากได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยโอเคและกิจกรรมถัดมานะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรม Winter Party ผมอ่านถูกป่าวะก็เป็นกิจกรรมพวกริมหาดทรายอะไรอย่างนี้แหละแปลมาแปลเป็นไทยครับ กิจกรรมตัวนี้นะครับ มีปืนถาวร4กระบอกให้เลือกเลยนะครับเลือกรางวัลที่ท่านต้องการในแต่ละระดับโอ้มี5ระดับเราสามารถเลือกเองได้ เนี่ยขอดูรายละเอียดหน่อยกติกาก็คือระยะเวลากิจกรรมก็คือวันที่9หาวันที่16กันยานะครับก็มาเป็นเวลา8วันนะครับ1เลือกของรางวัลที่ท่านต้องการในแต่ละระดับ2ของรางวัลที่เลือกจะแสดงอยู่ทางด้านซ้าย มือตามระดับและจำนวนโทเค็นที่ต้องใช้ในการรับ 3 เปิดกล่องเพื่อหาโทเค็นกิจกรรมและนำไปแลกรางวัลที่ท่านเลือกเอาไว้ 4 เมื่อแลกรางวัลระดับสุดท้ายแล้วท่านสามารถเลือกรางวัล ถัดไปได้และทำแบบเดิมเพื่อรับของรางวัลเช่ถ้าสมมติว่าผม เลือกทอมสันแล้วก็ผมสุ่มแล้วผมได้แล้วผมสามารถเลือกลูกซองได้อีกโอ้โห แบบนี้มันสามารถเหมาตู้ได้หมดเลยอะครับเพียงแค่คุณมีเพชรเยอะๆคุณสามารถได้ลูกซองถาวร4กระบอกเลยนะครับโอ้โหสูตรนี้ เฮ้ย GM ไปหิวเพชรวะนี่เอามาครั้งเดียวแบบสามารถได้ปืนถาวร4กระบอกพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอันแรกผมจะเลือกทอมสันไปเลยแล้วกันเนาะอัน2ก็หนวดขาวผมไม่เอาผมมีแล้วผมจะเอาหมวกนี้อัน3สเก็ตบอร์ดอัน4จะเป็นกล่องสุ่ม โทเค็นอัพปืนนะครับก็ ถ้าเรากดยืนยันไปเนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เราไปตรวจสอบอีกว่าเราถูกหรือผิดนะครับเดี๋ยวเราติ๊กผิดเรามากดยืนยันซิปหายเลยนะโอเคเราติ๊กถูกหมดแล้วนะครับกดยืนยันไปเลยเหมือนทุกๆอันเหมือนทุกๆครั้งที่มานะครับสุ่มกล่องแรกได้แน่นอนโทเค็นอ่ะผมรู้ GM เข้าใจดีกล่องแรกกล่อง2เนี่ยมาแน่นอนครับมันจะมาในรูปแบบกาซา5เหรียญนะครับก็คือสุ่มได้5เหรียญแล้วก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมดไปเลยอ่ะอันแรกผมสุ่ม25เพชรสุ่มไปเลยอันแรกออกอะไรนี่ไง ผมพูดไม่ผิดครับอันแรกออกปั๊บเลยถ้าผม300เพชรเนี่ยถ้าผมได้4อันเนี่ยผมไปเติมมาเอาถาวรแน่นอนแต่ถ้าผมไม่ได้4อันผม เอาไว้ก่อนดูจากสถานการณ์อัน2ก็น่าจะออกอีกอะครับดูจากสถานการณ์ผมขอเดาอัน2ออกไหม ปึ๊บไม่ออกอ้าวสิบหายอัน3จะออกไหมจ๊ะอัน3จะออกไหมจ๊ะผมจะสุ่มทีละ25เพชรนี่แหละ อัน3ออกครับคุณดูชัดแค่เหลืออีก2อัน เหลืออีก2อันถ้า2อันออกเนี่ยผมไปเติมมาอีกนะครับเอาดิ เฮ้ย GM ใจดีเกินสุ่ม3ครั้งได้2อันอ่ะสุ่ม25เพชรอีก ไม่ออกโอ้โหหลังจากนี้ผมคิดว่าเกลือรัวๆเลยของรางวัลมีบัตรสร้างห้องอ๋อของรางวัลมีตามนี้นะครับพอดู ก็ผมขอมาสุ่มอีกนะครับ25เพชรปั๊บ ไม่ออกอ่ะอีก25เพชรจะออกไหมหรือไม่ออก ไม่ออกผมจะไม่สุ่ม5ครั้งนะผมจะสุ่มทีละครั้งเลยนะครับจนหมด25เพชรอีก ไม่ออกขอเถอะครับโอ้โหออกแค่อันแรกอัน2อัน3อัน4ไม่ออกเกินผมจะสุ่มอยู่นี่แหละจนเพชรหมดเหลืออีก4ครั้งสุ่มไป มับเข้าให้ไม่ออกเหลืออีก3ครั้งสุ่มไป มับเข้าให้ไม่ออก2ครั้ง มับเข้าให้ครั้งสุดท้ายแล้วนะจะออกหรือไม่ออกครั้งสุดท้าย <coughs> มับ ไม่ออกเรียบร้อยเพชรหมดเป็นไง ผมก็บอกแล้ว GM เขาให้แค่อันแรกอัน2เท่านั้นแหละโอ้โห ผมมี300เพชรได้2อันมันก็โอเคอยู่นะโอเคนะครับก็ กิจกรรมมันมาใหม่แทบทุกวันครับเดี๋ยวผมจะขอเอาไว้ก่อนเนาะตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไว้วันหน้าเดี๋ยวผมมาสุ่มแล้วกันนะครับวันหน้าค่อยมาสุ่มเอาไว้ก่อนนะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาสุ่มให้ดูนะครับแล้วก็มาเติม top up นะครับก็มันมาแทบทุกวันน่ะเดี๋ยวคืนนี้ก็มาอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกมาแทบทุกวันส่วนทอมสันผมมียังอ่ะผมขอไปดู skill ทอมสันของผมแล้วกันว่าผมมียังทอมสัน ผมยังไม่มีเลยมีแค่ skill ที่10ขั้นสูงที่เขาให้มาเนี่ย skill นี้มันไม่บวก stack นะครับก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปเวลาที่ผม stream นะครับก็เจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกๆท่านและเจอกันครับบ๊ายบายจ้า